สวยน่ะนะ
อะไร
เออ
โยกให้แล้วนี่โยกแล้วนี่ เดี๋ยวป้อนให้เนี่ย
นี่
มันจังกินง่าย
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดงพูดผิด
นี่แกงเฮ็ดนี่แหละโคตรแซ่บเลยบอกเลย
เออ
อุ้ยนี่
ของเด็ดเลยเนี่ย
ไข่มดแดง มันทั้งวันเข่าปากมองเห็น
แม่น
เออเห็น
นี่บอก
อีเดียเฮ้ยหมวยนี่
เป็นตัวเลย
จริงไหมน่ะ
ไม่ใช่
ไม่ได้
โว้ยไม่อยากแกล้ง โว้ยตกใจจริงนะเนี่ย
น่ากิน
ถูก น่ากินมากเลยพี่กี้ดูดิ
ยำแซลมอนเหรอ
อุ้ยยำแซลมอน
ใช่ดูดิ
อุ้ยผักพริกว้าย
อุ้ยน่ากินมาก
ขอซิมก่อนหมูเดี๋ยวบอก
แซลมอนอยู่ไหนจ้าเดี๋ยวแซลมอนอยู่ไหน
แซลมอนอยู่ไหนก่อน
นึกว่ายำพริกนี่นี่บอ
แซลมอนอยู่ไหนก่อนมีแต่พริกเนี่ย
ใช่ไม่ได้พริกได้เนี่ยแซลมอนเห็นแล้วสองชิ้น
อันนี้ยำแซลมอนเหรอโอ้
อุ้ยดูดิ
ย
ขอชิมก่อนนะคำนี้ก่อนเพื่อน
แพงพอพริกด้วยเนี่ย
บักแพ้บักพริกยังไงฮะ แซ่บบอ
ฉีกทุกกฎทุกที่ที่เคยกินปลาแดกเขาจะหน่งๆหน่อยๆ
เฮ้ยจังไหน นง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 นัวนัวหน่อยนึงนะ
อร่อยขอซดน้ำหน่อยเด้อ มันได้ค่ะ
แต่บางคนก็จะวิจารณ์ว่าเค็มแต่ว่ามัน
แต่หนูแบบบางคนแต่ว่าเค็มเนาะแต่ว่าหนูแบบพอดีโอเคเพราะหนูชอบกินนัว
ก็อย่าไปซดน้ำเยอะ อย่าไปซดน้ำเยอะให้มันแบบว่า เป็นยังไง
ไม่เค็มนะแม่
ไม่เค็มใช่ไหม
พี่กี้สิมึง
อ๋อพี่ชิม
เมนูพี่กี้เลยได้หนิแซลมอนนี่
อ่ะ พี่บ่าวแดงถืออ่ะบิ๊กก็ได้พี่บ่าวแดงก็ได้ถือให้หน่อย นี่แซลมอน มานี่ตาม
จ้ะ
ยำแซลมอนที่ไหนก่อนแซลมอนอยู่ไหน
อยู่ไหนแม่แซลมอน
<laughs> มีแต่บักพริก นี่เอานี้อันนี้นี่เอาตอนหนึ่งก็ได้เอามาราดน้ำปลาร้าหน่อย
นี่ตอนนี้แซลมอนอ่ะ
ใช้คำว่าลากนะไม่ใช่ราดลากไปลากมาแบบเนี้ย
โอ้ย
ปลาร้านัว นัวอีหลี
ใช่นัวแซ่บ
เอา
เพชรบ่ชอบ
มา
แป้งหนูจามแซ่บอ่ะ
เผ็ดบ่ เอามาคลุกน้ำขนมจีนอ่ะมันอร่อยมาก
อร่อยเนาะ เอาขนมจีนลงบ่
เป็นไงพ่อโจ๊ะโจ๊ะ
อุ้ยนี่ค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโจโจครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยโจะโจะโจะถึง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 
โจโจโจ
มาค่ะทุกคนมื้อนี้เข้ามาอยู่ที่ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนะคะหรือว่าร้านน้องรีจอยมากับพี่กี้พี่ตั้มนะคะแล้วก็บิ๊ก หล่อที่สุดนะคะวันนี้แล้วก็พี่บอด
มันตอแหลหรอก
ใครหล่อที่สุด ใครหล่อที่สุดคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเป็นกองขวาคอเขาสองคนนั้นคืออะไรอ่ะ
ขออนุญาตให้บ่าวสาวได้
พี่ได้แล้วผูกแขนเนาะ
ผูกแขน
โอ
โอ้ย
ผูกแขนของมาลัยมงคล
เคเอาไว้มาเนี่ยคล้องมาลัยค่ะ
ของมาลัย สวมมงคลแฝด
บอ
แล้วเราก็จะมา
จะมากินส้ม
หลักน้ำสังเหรอ
ดื่มเนาะรับน้ำสังใช่ไหม
แกงหม้อใหญ่พะแนงหม้อใหญ่แล้วหนึ่ง
นะ
มาค่ะทุกคน อ่ะส้มตำเป็นตาแซ่บแห้งติดตำไหมแกงละหนึ่งข้อหยอกกันได้ซื้อดอกจ้ะ
ไกลไปบ่เอายกเข้าไปอีก
อ่ะได้อยู่เอา นี่ค่ะส้มตำโจ๊ะโจ๊ะเนาะไผ่มากกับตรงสั่งเนาะค่ะนี่มาหลายคนก็สั่งแบบจัดเต็มไปเลยนะคะ
มันฉ่ำนะ
ฉีกไก่วิธีพี่กี้
วิธีวิกกี้ทำไงเนาะ
สาวหน่อยสิ
เอาทีละคนด้วยเนี่ย
อุ้ยอันนั้นฉ่ำมาก
มันสวย
พี่กี้บอกว่าโยกโยกแบบนี้ก่อน ให้กระดูกเหมือนข้อมันรุดออกจากกันก่อนนะครับผม
โอ้เบาแดงโยกเก่งตอนนั้นนะ
แม่ลงมา
อะไร
แกโยกเก่งบ่
เนี่ยจะได้ไก่สวยๆเลยเห็นไหม
แก
โอ้ย
เดี๋ยว
เต้นในผับเมื่อคืน
ป้อนอีก
โชว์ไก่สวยๆหน่อยนะ
อะไร
เออ
โยกให้แล้วนี่โยกแล้วนี่ เดี๋ยวป้อนให้
นี่
มันจังกินง่าย
เขินแน่เขินแน่
เอาแม่อุ้ยลืมเขินขอโทษค่ะ
มันชินแล้วไง มันชินแล้วไงพี่กี้มันเลยลืมเขิน
นั้นทำไม
ไม่เป็นไร คนรักกันเขาไม่ถือกัน หยอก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 นอกเลยนะ
แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยมาก อันนี้ก็อร่อยโคตรเด้อ นี่นี่นี่
ก้อยเนปโป
พี่ตั้มพาพูดเรื่องก้อยเนปโป้นี่จังสิบอก
แนบโปแนบโป
แนบโปแนบโป
พี่ขอในเด้อเมนูนี่เด้อในงานแต่งเด้ออย่าลืมเด้อบาวแดงเด้อ
ข้าข้อตายเลยไหม
ลอง
มันคือบ้านถ้าลองมึงอ่ะ
นี่โป้เป็นว่า
ผมอำลำจากห้องครอบครัว แซ่บ อร่อยมาก อร่อยมาก
คือแบบไม่ขมไม่ขมมากขมพอดีเนาะ
ผมนัวจ้ะผมนัว
นัว
นี่อันนี้ก็น่ากิน
นี่เป็นไง
เนื้อแดดเดียว
มันหอมมากเลยนะหมวยมันหอมมันมาก
กินแล้วใช่ไหม
กินแล้ว
อร่อยจริงอร่อยจริง
แซ่บ ป้อนแล้วขึ้นนะเจ้เป็นค่อยๆป้อนขึ้นแล้ว
แซ่บ
เบิ้งเดี๋ยวพี่น้องมันเขิน
อันนี้มาหลายคนแต่ว่า
ขอน้ำจิ้มหน่อย
ขอทำคลิปแบบว่าทีละคนนะจ๊ะอ่ะ
เจียวขม
อาด
ตัวคนนะ
ป้าอร่อยไหมป้า ป้า
แซ่บ
อันนี้ได้ยินน้องของขวัญกับน้องรีบเรียกบิ๊กนะก็เลยเรียกตาม
เรียกใคร
โบ
เขาบอกว่า พี่หมวยกับพี่บอแดงเป็นอะไรกัน FC มันถาม
เป็นแฟนกัน
โบ
บอก FC เป็นแนวไหนละบัดนี้
ยังได้ไหมล่ะ
ยัง
ยังได้ไหมล่ะแสดงว่าจะเป็น
ไม่ก็แบบ ดูก่อนเนาะไม่ใช่ว่าใครจะมาจีบเราจะมาชอบเลยเราก็เล่นตัวก่อนทุกคนเป็นผู้หญิงอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
เล่นไส้เลยฝ่ายเป็นฝ่าย
เขายิ่งมาเซลอยู่ว่า อะไรนะแกขนาดนี้ยังไม่มีผัวอยู่
<laughs>
อ้าวพ่อเซลแล้วหนึ่ง มาค่ะทุกคนนี่ ตำแซลมอนด้วยจ้ะนี่พี่ตำว่าแซ่บแซ่บว่าสันเดี๋ยวสิลองซิมึงนะจ๊ะ
วิจารณ์ยังนั่นเกรงใจข้างคนข้างหลังเลยเด้อ
พ่อถือขวดรอแล้ว
ถือขวดถ่าอะไรได้นั่น
อร่อย อร่อยเลย คือน้ำส้มตำมันถึงนะแต่รสชาติเขาจัดจ้านแล้ววันนี้มะเขาก็แซลมอนเด็ดมากทุกคน
พี่ตั้มเหมือนว่า มันจะมีแบบเหมือนในช่วงไอ้พุ่งป่าเนี่ยครับพี่น้องเป็นช่วงมัน แซ่บกันมาครับเดี๋ยวผมลองดูกันครับ
หอยนางรม
แซ่บ
จริงๆก็กินไปแล้วแหละแต่ว่าอยากกินอีกมันแซ่บ เจอพี่ดีเจภูมิด้วยนะคะวันนี้ มาถูกวันมากตัวจริงหล่อมากนะคะพี่ดีเจภูมิ มึงไปกินไก่ด้วยค่ะทุกคน
ใช่เพราะมันกระดูกแล้วไง
กินอย่างนั้นเหรอแม่
ก๊อกก๊อกกระดูกก่อน
ไหนลองดู
อร่อย
นี่ของตั้มกินเนี่ย
พี่ตั้มกินไก่
พี่กี้บอกว่าเอา เอาตอนเนี้ยดีกว่ามันมีกระดูก
อืม
ของจ้าบางทีเนาะ
อืมก็
ก็ไปนี่บอก
อีกด้านหนึ่งด้วย
วันนี้บอก
อืม
นี่บอกอ๋อนี่เดี๋ยวมันเสียกมาแล้วได้นี่
เสีย
กระดูกมันเสียกมาแม่ นี่มันเสียกมาแล้วเนี่ย
เอาอีกด้านหนึ่งสิฮะคุณตั้มเอาใหม่เดี๋ยวจะสอน
สอน
ต้องเก็บไว้ใหม่แทนข้อเนาะ
สอนวิธีแกะไก่ด้วยจ้ะ
เอาออกทางที่มันยังงาม เออ เอาออกมันเป็นทางอะ
แกให้กินได้ตี้ล่ะผัวก็บ่ได้มีเนาะ
เออ
เดี๋ยวนะ
ดูแลน้องแน่
คนที่มาคือด้วยน้องชายบอก
ใช่น้องชายน้องชายน้องชายพี่กี้ค่ะน้องชายพี่กี้
เออ
เผ็ดเผ็ดอีหลีปกติบ่เคย
นี่เห็นบอมันจะได้ไก่สวยๆแบบนี้เลย
กินง่ายป้อนน้องเลย
ป้อนเลย นี่มันจะกินง่ายเอาคือแบบเบิร์ดคำที่ล่ะเออแม่หมัก
มัน
ถึงเต็ม
ตามันตา
มันถึงเต็มปากเต็มคำ
มาค่ะทุกคนนมย่างด้วยจ้ะนี่
บอแมนนี่คนสวยนี่คนสวยนี่คนสวย
ข้างๆพ่อด้วยจ้ะ
สวย
กับพี่กี้เนาะกำลังแบบว่าเข้าฉากกัน
สไตล์เดียวกันดู
เรามากินนมนะคะทุกคน
จังหวัดหนึ่ง
หอมไม่เหนียวเขาหมักแบบว่าอร่อยมากค่ะทุกคน
เงื่อนกับจังซี่
รสชาติออกหวานนิดนึงแบบชอบเลย
มากมวนแต่ว่าเห็นพ่ออยู่ในคลิปอ่ะเนาะคือเห็นพ่ออยู่
เอาไหมนม
แล้วก็คือเราเป็นคน
บ่อนดิล่ะ
นมหมูนะ
เขากินเองได้อยู่
บะเมนี่ซื้อนี่ไม่ได้หรอกอีนี่สวยนี่ไก่พวกกันล่ะ เอาของกันดี
วันนี้พี่กี้แบบว่าเฉิดฉายที่สุดในร้านเพราะว่าพ่อชมว่าสวยที่สุด
สวยเออสวยที่สุดในร้านละ
สวยแล้ววันนี้มันสวยแล้ววันนี้ไก่ภูมิเข้ากันเลยเห็นไหมมันจ้องโทรศัพท์อย่างเดียวดูอย่างเดียวเลย
อันนี้เราก็กินอย่างเดียวเว้ยลูกพี่เนี่ย
อุ้ย
สุดยอดเนี่ย
ป้าทุกคนแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง
เออนี่นี่บอกแต่นี่นี่แซ่บนี่
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดงพูดผิด
แซ่บเลยบอกเลย
อุ้ยนี่
ของเด็ดเลยเนี่ย
ไข่มดแดงกับตรงๆด้วยจ้ะนี่
ตั้มยังไม่ได้สดเลยสดนิดเดียว
ขอซดก่อนนะ
แล้วได้จะครับแหละ
ไม่มันต้องกินแบบเป็นผักเข้าไปด้วยกุ้ง
ของหมักไว้ด้วยไข่มดแดงนี่
ใครๆแกมากเบิดเหรอเธอนะ
จังเป็นผัวเมียอย่างนี้เนาะ
หมายถึงนี่บอดีบอดีบอพอเสียเนี่ยนี่
พอเสีย
น่ารักมาก
ก็ดีเจภูมิ
ดีเจภูมิเขาเบิ้ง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 เลยคือเชียว่าน่ะเบิ้งแต่ผู้เดียวลอยดีนะเบิ้งเบิ้งเลย
เบิ้งรูปเบิ้งรูปเบิ้งรูปเนี่ยเออเข้ากันนี่เข้ากัน
เข้าอีหลี
มาถูกวันจริงๆ
เขาอีหลีดี
ดีมาก
เออได้พอ
ได้กันเลยเป๊ะเลย
แซ่บไหมพี่
เลยเนี่ย
นะ
มันต้องตัวมันต้องเอาช้อนอ่ะซดตักเป็นคำแซ่บได้น้ำเข้าไปด้วย
ลงเฟซแบบนี้เนาะ
เออถูกต้องนะ
ซดแบบตักให้มันได้เยอะๆน่ะนั่นละ
ติดงาน
ผมมาตุ้มติดงาน
ติดงานมาไม่ได้
นั่นแหละมันถึงแซ่บประเดี๋ยวแล้วนวงตวง
เบิ้งเขาบอกว่ามาต้องสั่งด้วยจ้ะนี่ซุปเปอร์ตรีนไก่เมนูสำหรับใครที่แบบแห้งๆเนาะจ้ะนี่มักค่ะได้นี่ขออนุญาตเด้อป๊าดกระดูกหลุดออกแล้วทุกคนเปื่อยค่ะเปื่อยมากถ้าไม่เปื่อยฟันปลอมหลุดได้นี่ฟันปลอมเอาเลย โทษ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมครับ
มาอร่อยไหมเรียกดู
อร่อยไหมเรียกดีๆ
มาอร่อยนะ
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
เร็วๆ
ดีพูดดี
ตีนไก่เปื่อยนุ่ม แล้วก็น้ำซุปเขาจะเปรี้ยวด้วยจ้ะ เปรี้ยวแล้วก็หอม ไม่รู้ว่าหอมมะนาวหรืออะไรด้วยทุกคน อร่อยมาก รสชาติจัดจ้าน อร่อย ไก่ใต้น้ำ
เยลลี่อะไรพี่กี้
พี่กี้บอกว่าให้ไปกินในน้ำบอก
เยลลี่แก้
เอามาไหม
เบิ้ง
เอามาแต่ว่ามันต้องกิน
ใช้มือได้ไหม จับเอา
ก่อนจะกินคือ
เอาชิ้นเล็กที่สุดนะหอมหอมเครื่องตะไคร้ใบมะกรูด อร่อย แต่ว่ามันจะออกแบบนัวเลิกนิดหนึ่งไหมสำหรับหมวยนะ กินกับข้าวเหนียวน่าจะพอดี มาค่ะทุกคนนี่ ซอยจุน้ำจิ้มแจ่วคุ้ม ตับเลยจ้ะ
พี่เขามีห้องน้ำด้วยเหรอ
ซอสจ้ะ
ข้างหลัง
มันยังวันเข่าปากมองเห็น
แม่
เออ
ดีบอก
เห็นเป็นตัวเลย
เฮ้ยหมวยนี่
จริงไหม
ใช่
ได้
โอ้ยไม่อยากแกล้งเฮ้ยตกใจจริงนะเนี่ย